สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคุณบันใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันจันทร์นี้มี สอง อี พี เช่นเคยนะครับ และที่ท่านรับฟังอยู่นี้คือ อี พี หนึ่ง ฟังเสร็จแล้วอย่าลืมไปฟัง อี พี สอง กันด้วย ส่วนใน อี พี หนึ่ง นี้มีมาฝาก สอง คู่ เป็นเกมระหว่างลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตัน และเอสปันยอลกับเรอัลโซซิดัด ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไปด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปเกมคู่แรก ลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตัน ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแข่งขันกันตอนตีสาม สนนราคาให้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลเป็นต่อที่หนึ่งลูก ลิเวอร์พูลปัจจุบันอยู่อันดับกลางตารางอันดับที่สิบครับ ถ้าพูดกันถึง ในแง่ความเป็นจริงพวกเขาไม่มีลุ้นอะไรเลย เป็นทีมสบายๆลอยตัว เพราะอยู่กลางตารางลุ้นพื้นที่ยุโรปก็ยาก ลุ้นตกชั้นก็คงเป็นไปไม่ได้ ก็คงจะวนๆเวียนๆอยู่แถวๆนี้นะสำหรับลิเวอร์พูล เพราะภาพรวมของผลงาน ก็ไม่ค่อยจะดูดีสักเท่าไหร่ ในขณะที่เอเวอร์ตันดูจะมีภาระหน้าที่ชัดเจนกว่า เพราะพวกเขาเป็นทีมในโซนพื้นที่สีแดง เป็นอันดับที่สิบแปดยังคง กังวลใจในเรื่องของการตกชั้นอยู่ มีการไล่กุนซือออกไป และก็แต่งตั้งยอไนท์กลับเข้ามา เพื่อจะลุ้นหน้าที่การพาเอเวอร์ตันอยู่รอดปลอดภัย ก็มาดูกันว่าพวกเขาจะทำได้ดีสักแค่ไหน นี่คือลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันครับ ในศึกมันเดย์ไนท์ ผลงานทางเกมหลังสุดของลิเวอร์พูลครับ ก็อย่างที่บอกว่าไม่ค่อยดีนัก แม้แนน่าจะมีทั้งซาร่ากักโบนูเยส แต่ดูเหมือนมันก็ยังไม่ได้ส่งที่จะโอเค ห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สาม ในแง่ของผลงานต้องบอกว่าแย่ครับ เมื่อเทียบกับความเป็นลิเวอร์พูลมันคือแย่ ในแง่การลงทุนมันก็แย่ตามครับ เป็นธรรมชาติ กำไรเกมเดียวขาดทุนสี่เกม หากลบกบหนี้และบาดเจ็บเต็มๆ ทั้งแฟนขาจรแฟนขาประจำตอนนี้ อ่า ไม่มีใครอยากตามลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่ หวาดกลัวหวั่นไหวว่าน่ากลัว ขนาดแฟนขาประจำยังแค่ส่งแรงใจอ่ะ นะ ไม่เหมือนในฤดูกาลก่อนๆนะครับ แหม จัดหนักจัดเต็มทั้งแรงใจทั้งแรงเงิน ส่วน เอเวอร์ตัน ผลงานห้าเกมหลังสุดก็ตามสภาพทีมโซนตกชั้นครับ ชนะหนึ่งแพ้สี่ นะในแง่การในแง่ผลงานนี่แย่แหละแต่มันมีมิติที่ดีขึ้น ก็คือพอเปลี่ยนกุนซือใหม่เข้ามาเอเวอร์ตันสามารถเปิดบ้านเอาชนะ อาร์เซนอล อาร์เซนอลจ่าฝูงนะครับที่ว่ากันว่ามันครบเครื่องทุกจุดเหลือเกินแต่เอเวอร์ตันเปิดแผลของอาร์เซนอลครับ ให้หลายๆทีมหลังจากนี้รู้เลยว่าจะเล่นกับอาร์เซนอลอย่างไรจุดอ่อนของอาร์เซนอลอยู่ตรงไหน อันนี้น่าสนใจครับ โอ้โหแล้วมันก็ทำให้เมื่อคืนนี้เบรนท์ฟอร์ดก็น่าจะเห็นแล้วว่าเกมเอเวอร์ตันเป็นยังไง พวกเขาก็ใช้กลยุทธ์ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ ในการเอาผลเสมอจากอาร์เซนอลได้ อย่างไรก็ตามครับในแง่การลงทุนก็เอเวอร์ตันก็คือกำไรเกมเดียว ขาดทุนสี่เกมห่างลบกบหนี้แล้วก็ยังบาดเจ็บแหละ เพียงแต่ว่ามันมีความหมายคือมันมี มิติตรงที่ดีที่ก่อนเกมเนี้ยมันคือกลับมาชนะไงกลับมาชนะด้วยกลับมาพาแฟนที่ลงทุนกำไรด้วย นะครับ แต่เมื่อต้องเทียบกันก็จะบอกว่า ลิเวอร์พูลก็อยู่กลางตารางอันดับ ไม่ใช่จุดที่เรียกว่าเหนือกว่าเอเวอร์ตันอยู่โซนท้าย ชื่อชั้นเกรดบอลเป็นโรนัลดาร์บี้แมตช์อะไรๆก็เหนื่อย เกมนี้นะ ผลงานห้าเกมหลังสุดเทียบกันก็จะบอกว่าพอๆกันแหละ พอๆกันแต่เอเวอร์ตันมีจุดเปลี่ยนตรงที่เปลี่ยนกุนซือแล้วเอาชนะอาร์เซนอลอย่างที่บอก ในแง่การลงทุนก็เช่นเช่นเดียวกันเหตุผลในการคือเอเวอร์ตันก็กลับมาทำกำไรในขณะที่ลิเวอร์พูลยังคงพาขาดทุน เพราะนั้นทรงตรงเนี้ย ยังให้เอเวอร์ตันดูไม่เป็นรองลิเวอร์พูลนะดูไม่เป็นรอง ในขณะที่สถิติการเจอกันห้าครั้งหลังสุดปรากฏว่าลิเวอร์พูลชนะสองครั้ง เอเวอร์ตันชนะหนึ่งเสมอสอง ถ้าเทียบกันผลงานตรงนี้ลิเวอร์พูลดีกว่าเพราะฉะนั้นสองครั้ง แต่ถ้าเทียบกันในในการเจอกันเนี่ย ลิเวอร์พูลมันเป็นฝ่ายต่อราคาอยู่แล้วแหละ มันจะกลายเอเวอร์ตันดูดีกว่าทันทีเพราะเอเวอร์ตันชนะหนึ่งเสมอสองเท่ากับกำไรได้สามครั้งนะ จากการเจอกันห้าครั้งหลัง เพราะนั้นข้อมูลเบื้องต้นเอเวอร์ตันไม่เป็นรองครับย้ำอย่างนั้นเลย สองพูดูแฮนดิแคปครับจากบรรดาห้าเจ้าท็อป ห้าเจ้าท็อปมองเกมคู่นี้คาดการเกมคู่นี้ไว้อย่างไรครับ วันนี้ในสองในส่วนของราคาพู ห้าเจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องลิเวอร์พูล ไม่เชื่อใจลิเวอร์พูลเลยทั้งห้าราย แต่โอกาสเสมอครับสี่จากห้าปรับราคาลดลง เช่นเช่นเดียวกับช่องทีมเยือนเอเวอร์ตันสี่จากห้าปรับราคาลดลง พูเลือกโอกาสเสมอกับโอกาสของเอเวอร์ตันครับ แฮนดิแคปเป็นราคาลิเวอร์พูลต่อหนึ่งลูก ในหนึ่งลูกนี้นะเป็นลูกขาวเลยนะลูกขาวแต่สังเกตว่าราคาลิเวอร์พูลที่ลูกขาว มันไม่ได้จ่าย หนึ่งจุดแปด ครับแต่มันจ่าย หนึ่งจุดเก้า เฮ้ยนั่นมันน้ำล้นโคตรๆเลยนะถ้าเทียบกับลูกขาวอ่ะ และเจ้าสี่จากห้ารายก็ปรับราคาเพิ่มขึ้น ในขณะที่บอลเอเวอร์ตันปรับราคาลดลงหมดเลยทั้งห้าเจ้าทั้งห้าราย เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ยืนอยู่กับบอลรองเอเวอร์ตันชัดเจน บวกกับข้อมูลพื้นฐาน สวนรองเอเวอร์ตันครับเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวแรกใน อี พี หนึ่ง นี้รองเอเวอร์ตัน คู่ต่อมาครับเช็คข้อมูลสองพูลแฮนดิแคปครับเอสปันยอนกับเรอัน โซซิดัด ลาลิกาสเปนครับแข่งขันกันตอนตีสาม เรอันโซซิดัดบุกมาต่อราคานอกบ้านปอปาลบสิบ เอสปันยอนครับเป็นทีมโซนท้าย แม้จะอยู่ในอันดับสุดท้ายในโซนปลอดภัย แต่คะแนนพวกเขาก็พร้อมจะร่วงหล่นได้ตลอดเวลา สำหรับเจ้านกแก้วเอสปันยอน ในขณะที่เรอัลโซซิดัด แม้จะดูแผ่วไปบ้างแต่พวกเขาก็ยังยืนอยู่ในอันดับที่สามของตาราง ลุ้นแซงหน้าอันดับที่สองอย่างนั้นมาดริดคงเป็นไปไม่ได้มันยากและระยะห่างมันเยอะ แต่สิ่งที่เรอัลโซซิดัดควรจะทำที่สุดคือรักษา อันดับที่สามนี้ไว้ให้ได้เพราะมันคือพื้นที่ยุโรป ถ้าได้ไปนี่บอกเลยว่าแหล่งเงินทุนจะเข้ามา สู่สโมสรมากมายก่ายกองเหลือเกิน ซึ่งเป็นอะไรที่คุ้มมาก แม้เรอัลโซซิดัดจะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะเหลือเกินแต่ฟอร์มการเล่นของพวกเขา ถ้าไม่หนักหนาสาหัสจริงๆพวกเขายังคงมีทรงที่ดี นะนี่คือเอเวอร์ตันกับเรอัลโซซิดัดนะ ในภาพรวมในอันดับและคะแนนในตารางตอนนี้ ต่างฝ่ายต่างต้องการคะแนนแหละทีมหนึ่งก็ลุ้นหนีตกชั้นอีกทีมหนึ่งก็ลุ้นพื้นที่ยุโรปนะหลังอันดับที่สามครับหนีพวกแอตมาดริดหนีพวกเรอัลเบติสอ่ะ ผลงานห้าเกมหลังสุดของเอสปันยอลเจ้าบ้านครับพวกเขา ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะ ใช้คำว่าดีเลยนะเอสปันยอลทำได้ขนาดนี้ใน ในเมื่อเราวัดกับมาตรฐานของพวกเขานะ ถือว่าดีแล้วแต่ที่สำคัญคือสองเกมในบ้านเอสปันยอลชนะเรอัลเบติสแล้วก็เสมอโอซาซูน่า ยิ่งแสดงให้เห็นว่าเกมในบ้านของเขาก็ถือว่าอันตรายอยู่ไม่น้อย ในแง่การลงทุนครับกำไรสองเกมครึ่งเจ้าหนึ่งขาดทุนหนึ่งหักลบกบหนี้แล้วก็ยังยืนแดนบวก นะนี่คือเจ้าบ้านเออ่าเจ้าบ้านเอสปันยอนนะ ในขณะที่ทีมเยือนเรอัลโซซิดัด ห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง อ้าวผลงานนี่เหมือนกับเอสปันยอนเลย แต่พอเรอัลโซซิดัดนั้นจะอยู่ในเรทปานกลางไม่ได้ดีไม่ได้ดีเหมือนเอสปันยอน เรอัลโซซิดัดเองก็มาระยะหลังแผ่วลงไปที่แผ่วลงไปเพราะอะไรครับ เพราะมีเกมที่เจอกับบาร์เซโลนา ก็ก็แพ้ มีเกมที่เสมอเรอัลมาดริดเสมอ นะแล้วก็มีเกมที่ล่าสุดอ่ะที่ดูจะ หลุดออกมาจริงๆก็คือการเปิดบ้านแพ้กับบายาโดลิด ในแง่การลงทุนกำไรสองเกมเจ้าหนึ่งขาดทุนเกมครึ่งหักล้มกบหนี้แล้วก็ยังได้ยำยำช้างน้อยกลับบ้านกินได้ นะหรือว่าอาจจะเป็นไวๆสักห่อหนึ่งก็ยังไหวอยู่ เพราะนั้นโดยองค์รวมเนี่ยเรื่องของ อันดับและคะแนนในตารางเนี่ยเรอัลโซซิดัดเอาไปกิน แต่พอเป็นเกมเหย้าเกมเยือนเนี่ยเอสปันยอลดูดีกว่าในฐานะเจ้าบ้าน ผลงานทั้งเกมลงทุนเทียบกัน ก็จะบอกว่าทำได้เหมือนกันเลย แต่ว่าถ้าวัดตามมาตรฐานของทีมเอสปันยอลดูดี ส่วนในเรอัลโซซิดัดอยู่ในอยู่ในระดับ ก็อยากใช้คำว่าดูดีได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันมีเกมที่ไปเยือนเรอัลมาดริดกับบาร์ซ่าอ่ะใช้คำว่าพอกันแล้วกันนะพอๆกัน ถ้าวัดกับมาตรฐานของทีมแล้วก็คู่แข่งที่เจอนะ ในแง่การลงทุนก็กำไรทั้งคู่กำไรมากกับกำไรน้อยเท่านั้น สถิติการเจอกันห้าครั้งปรากฏว่าเรอัลโซซิดัดชนะสี่ครั้ง เอสปันยอลชนะหนึ่งครั้ง ดูอย่างเงี้ยเรอัลโซซิดัดดูเหนือกว่าเลย แต่ถ้าเรามองในมุมที่ว่าเกมเนี้ย มันไม่ใช่เกมในบ้านเรอัลโซซิดัดแต่มันเป็นเกมเยือน อันนี้ก็ต้อง ยังไงดีล่ะดัดไอ้ห้าเกมหลังที่เจอกันทำไมมันกลายเป็นเกมในบ้าน หมดเลยก็ไม่รู้นะ เออ มันช่างบังเอิญเหลือเกินแต่เอาละ ภาพรวมมันเป็นอย่างนี้ก็ว่ากันตามเนื้อภาพไปก่อน ส่วนนี้ยังยกให้เรอัลโซซิดัดดูดีกว่านะครับ มาอีกแหล่งข้อมูลหนึ่งคือบรรดาห้าเจ้าท็อป ส่องพูดูแฮนดิแคป คาดการ มองอย่างไรกับเกมคู่นี้ปรากฏว่าในส่วนของราคาพู เจ้ายังคงเลือกเรอัลโซซิดัดทีมอันดับที่สามของตารางปรับราคาลดลงหมดเลย ช่องเสมอ เจ้าสี่จากห้ารายปรับเพิ่มขึ้น ช่องเจ้าบ้านสี่จากห้ารายปรับเพิ่มขึ้นเพราะนั้น ตัวพูเลือกเรอัลโซซิดัด เรอัลโซซิดัดตอบปลาตัวแฮนดิแคป เจ้าสี่จากห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นในฝั่งเจ้าบ้านบอลรอง ในขณะเดียวกันสี่จากห้าราย ปรับราคาลดลงในฝั่งฝั่งบอลต่อและอัลโซซิดัดเพราะนั้นพูกับแฮนดิแคปยืนอยู่ในทิศทางเดียวกันคือทีมเยือน เรอัลโซซิดัดจะบุกมาชนะได้ บวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ ยูเรอัลโซซิดัดครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว ตัวที่สอง นะจัดไปครับมั่นใจว่าพวกเขาจะบุกเอาชนะได้ ถ้าไม่ได้จริงๆก็ยังเชื่อว่าเต็มกลืนเลยเสมอเสียครึ่ง ถ้าเสียครึ่งแล้วได้แล้วมีโอกาสกินเต็ม ชัดเจนแบบนี้ต้องเอาครับต้องสู้ครับอยู่แล้วโซซิดัดครับ และนี่คือสองตัวใน อี พี หนึ่งนี้จากบอลโอเค อย่าลืมไปฟัง อี พี สองกันนะครับสวัสดีครับ